Birthday Happy birthday Happy birthday to you
เราจะอะไรนะ เราจะแอบเซอร์ไพรส์ใช่ไหม เราจะแอบเซอร์ไพรส์ให้พ่อใช่ไหมครับอ่ะนั่งเร็วๆเดี๋ยวเราพ่อมาเดี๋ยวแม่ปิดตาพ่อมา
ไป
นะ
ไป
พ่อต่อปิดตานะ
พี่ตา
อ่ะพ่อต่อหลับตาหลับตาหลับตาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะมืด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะหลับตาหลับตาหลับตาไม่ต่อหลับตาจริงดิอ่ะหลับตาพ่อต่อนั่งลงนั่งลงนั่งลงพ่อต่อนั่งก่อนนะยายแก้วเปิดไฟ
ไม่ใช่
อ่ะเปิดไฟ
ลืมตา
หนูตาได้ยังครับ
ลืมตาได้แล้ว
เอามา
อันนี้ของไอ้เกี้ยวนะอันนี้ของมดต่อ
ฮะ
ไอ้ของเราเอง
ไหนใครทำให้
ยังอันนี้
ไม่ใช่ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนี้ด้าน
พ่อต่อ ทำให้พ่อคนไหนใครใครเป็นคนทำอ่ะพ่ออธิษฐาน บอกพ่ออธิษฐานดิ
ตอนไหนไหน
อุ้ยลืมร้องเพลง birthday ร้องสิ
เออไม่เอายังเริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอายังไงลูก
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะหลับตามาใหม่
เอาใหม่ยังไง
หลับตามาใหม่
เอาใหม่
เดินมาใหม่
ไม่เอาใหม่แล้วเอาอ่านเร็วๆป่ะ มาเลยมาร้องเพลงให้ปอกกันเร็ว
เนี่ย
Happy
Happy birthday
birthday to you
ลองดังๆด้วยกัน
Happy birthday to you
ลองดัง
อย่างนี้ Birthday Happy birthday Happy birthday to you
อีกรอบนึง
Happy birthday to you
ๆนั่นไหนนั่นคือเป่าๆไหนอะมาหันมีเตียนเลย
ให้พ่ออธิษฐานดิ
Happy birthday to
อันไหนล่ะจะกินอันไหน
ฮะ
you
จะกินอันไหน
อุ้ยอยากกินทั้งสองอันเลยกันลูกเอาพี่ดำมานั่งนี่กัน
ต่ออันเดียวต่อให้เลือกอันเดียว
อันเดียวอันนี้ก็ได้อ่ะ
พ่อต่อขอให้ ขอให้มีตังค์เยอะๆ แล้วก็เอาไปที่ เอาไปที
หืม่
ที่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 ต่างประเทศนะ
อ๋อครับครับ
ต้องกินเลยยังไม่อ่าน
เอออยู่ก่อนอวยพรก่อนอวยพรพ่อก่อน
ของเคสแล้วของเคสแล้ว
ขอให้อะไร
ก็ไอ้พ่อต่อมีตังค์แล้วไปเที่ยว ไปทำงานเลยแล้วก็
อืม ไปทำงานเยอะ
ก็ก็ก็ซื้อตั๋วได้ไปจำ
ๆซื้อตั๋วได้
ซื้อตั๋วไปไหน
ซื้อตั๋วไปที่ขึ้นขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไปต่างประเทศ
อืมอืมอืม
โอเค
โอเคครับมา
อ่ะหอมแก้มพ่อป่า
มา อืมอืม
อ๋อ